เอาสบายดีพี่น้องทั้งสอง YouTube เบิดคู่คนเนาะมื้อนี้ถือว่าสิมาเล่าเรื่อง สาเหตุที่น้องข้อยเสียชีวิตหรือว่าที่ข้อยเว้าไว้เนาะว่าข้อยมีแนวกินแหนงอยู่ในใจเรื่องน้องข้อยเสียชีวิตนี่ว่ามันเป็นแบบใดมาฟังกัน เนาะก่อนฟังก็ถือว่าคำเตือนเด้อพี่น้องโปรดใช้วิจารณ์ในการรับฟังรับชมเนาะ คลิปนี้อาจมีความรุนแรงภาพเสียงเนื้อหาที่บ่เหมาะสมในด้านพฤติกรรมเนาะเด็กน้อยอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรนะครับคำแนะนำเนาะมามาเข้าเรื่องกันเลย ถือว่าข้อยสิมาเว้าอ่าน้องข้อยเสียชีวิตเนาะที่จริงแล้วแหละน้องข้อยเสียชีวิตญ้อนฆ่าตัวตายเนาะได้ผูกคอตายเนาะแต่ว่าสาเหตุที่สิผูกคอตายมันมาจากหยังจากหยังเดี๋ยวสิมาเล่าสู่ฟังเนาะถือว่าข้อยก็อยากเล่าเนาะถือว่าข้อย มีแนวกินแหนงในใจเพราะว่าเรื่องที่น้องผูกคอตายนี่หนึ่งนั่นนั่นแหละมีข่อยเป็นคนที่คลุกคลี แบบว่าบอกง่ายหมอนั่นใช้ชีวิตอยู่กับข่อยประจำวันเนาะจนฮอดมื้อหมอตายพุ่นแหละข่อยสิมาเล่าสู่ฟังสาบานข่อยเล่าเป็นเรื่องจริงเนาะ เอ่อ ก่อนอื่นข่อยสิมาเว้าเล่าประวัติหยอมาก่อนเนาะ หมอน้องข่อยผู้ข่อยเว้าข่อยสิบ่เอ่ยชื่อมันเนาะน้องข่อยผู้นี้นี่ ความหมายว่าเป็นน้องลูกของอาข่อย แม่หมอหันเป็นน้องของพ่อข่อยคิงๆ บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าลูกอ้ายลูกน้องลูกป้าลูกลุงเนาะ แต่ว่าลูกป้าลูกลุงนี่มันก็มีหลายอ้ายน้องก็มีหลายแต่สำหรับข่อยกับหมอนี่มันคลุกคลีกันมาอยากว่าแต่น้อยจนฮอดใหญ่แล้วก็ได้ใช้ชีวิตร่วมตอนลำบาก ว่าง่ายว่าเคยถือคุกมากับข่อยอีกเนาะ มาสิมาเว้าประวัติหยอหมอหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ประมาณปีสองข่อยถือคุก แต่ปีสองพันสิบห้า ช่วงปีสองพันสิบสองพันสิบเอ็ดข่อยถือคุกอยู่สาละวันนี่อยู่คุกเมืองนี่ก็มีแต่น้องผู้นี้เนาะแล้วก็กับอ้ายหมอมาส่งเขาข่อยหมายถึงตลอดเออหลังจากนั้นแล้วข่อยออกปีสองพันสิบห้าข่อยถือคุกอีก ตอนข่อยถืออยู่เชียงยืน ยังเป็นผู้ต้องหาก็มีแต่หมอเที่ยวส่งเขาข่อยกับหมายถึงกับอ้าหั่นแหละเป็นคนบอกอากงมาหั่นแหละผู้อยู่สาละวัน บอกเนาะก็หมอก็ไปส่งตลอดหลังจากแล้วข่อยถือปีสองพันสิบห้าฮอดปีสองพัน สิบแปด แม่นแล้วฮอดปีสองพันสิบแปดอืม มีมือหนึ่งหากก่อนฮอดปีสองพันสิบแปดประมาณปีสองพันสิบเจ็ดหั่นมีอ้าข่อยอากงมานี่ก็อาเพชรนี่ เป็นแพทย์เบิดเนาะไปย่ามข่อยอยู่คุก นาไส พอไปย่ามข่อยแล้วไป ปกติเราก็ไปย่ามข่อยตลอดคืออากงมานี่ส่งแนวกินแนวยาข่อยตลอดเนาะแต่ว่าปีสองพันสิบเจ็ดไปย่ามข่อยไปกับอาเพชรไปแล้วก็ไป เอาข่อยออกมาเยี่ยมแล้วก็ว่าเอาข่อยว่าเดี๋ยวนี้อยากเอาน้องมาฝากแต่ว่าอยากเอามาฝากบ่แม่นหมอผู้เสียนี้อีกหมอหนึ่งเป็นลูกของอาเพชรชื่อหมอซี เนาะ ก็อยากเอาไปฝากเพราะฉะนั้นแหละข่อยก็ว่าเออก็เอามาแล้วแหละพอเอามาคือนั่นปุ๊บก็บ่เห็นบ่เห็นเอามาฝากจักเทื่อก็บ่ได้ก็บ่ได้เอาไปฝากนำข่อยหลังจากนั้นแล้วปีสองพันสิบแปดข่อยนั่งจักตอกอยู่ ข่อยเห็นเขาเอาเขามาในประตูแดงข่อยแนเบิ่ง ว้าสมคือกูเถอะเด้เออสมคือน้องกูเถอะเด้เขาว่าหมอนี่ ความหมายข่อยอยากว่าว่าคือหมอผู้เสียฮะอืม ข่อยเบิ่งอ้ายังบ่แน่ใจคือแท้ๆนะพวกผู้ที่เขาเอิ้นข่อยพวกประตูแดงเพราะว่าตอนนั้นข่อยเป็นป้องกันในเป็นป้องกันอยู่ในค่ายคุมขังแต่เกิดมีนักโทษมาใหม่นี่แม่นเอิ้นข่อยไปความหมายเขาก็เอิ้นข่อยพรพรพรมานักโทษเขาว่านี่นะข่อยก็คิดใจบ้าสมคือน้องกูแท้เด้คือหมอผู้เสียข่อยก็ลงไปเบิ่งโอ้ยแม่นอหลีเออเขาตีหมอเลือดหัวหมอออกหน่อยหนึงผู้ที่มาว่าอ้ายเลือดหัวออกมาว่าข่อยก็เสร็จหยังให้ข่อยว่าเป็นจังได๋ข่อยว่าปกติแล้วหมอนี่สิเป็นเด็กน้อยที่ดี หมายถึงข่อยฮู้มันแต่น้อยหั่นนะแต่ว่าบ่ทันฮู้ว่ามันเป็นอะไรนะเขาว่าว่าบ่น่าเชื่อว่าสิเอาหมอมาฝากความหมายหมอนี่หลังจากก็ฝาก ก็ใช้ชีวิตอยู่นำข่อยหมอก็อยู่เป็นปีผู้ใดฝากเป็นปีผู้ใด ผู้ที่ฮอดปีสองพันสิบเก้า ความหมายว่าอ้าเอามาฝากหั่น โทษข่อยเหลืออยู่ประมาณปีปลายสิทาให้ออกผมข่อยเลยปีปลายสองปีเนี่ยสิทาให้ออกผมข่อยเลยหลังจากนั้นแล้วก็ก็แม่นอีหลี โทษข่อยมอสิเบิดประมาณสองทิศนี่เอาหมอเมื่อก่อนสองทิศแล้วก็จะเอาข่อยออกมาเออพอเอาข่อยออกมาขนาดนั้นก็บาดนี้สิมาเข้าเรื่องพี่น้อง หมอบ่เลิก เออหมอบ่เลิก สิ่งเสพติดเนาะถือว่าบ่เลิกพอบ่เลิกหมอก็ยังเล่น หลังจากคือหมอเล่นขนาดนั้นข่อยออกมาข่อยก็บอกก็สอนมันก็ บอกเว้าก็ หมอก็ เลิกบ่ได้หมอว่า บ้านนี้มาเข้าเรื่องเลยพี่น้อง หมอหันนอนกับข่อยหั่น อยู่ในห้องหมอนี่ห้องหมอแข้งนี่คง เปิดห้านขายเครื่องเด้หมอกับข่อยนอนสองคนอยู่ในห้องห้อง ห้องในห้องหมอหั่น มองห้านขายเครื่องฮะ ในห้องมีหมอกับข่อยนอนสองคน บ้านนี้ข่อยหันเฮ็ดเวียกเก็บปีรถข่อยเก็บปีรถ ตอนแรกมาหกโมงข่อยขึ้นไปนอนแล้วบ้านนี้หมอผัดคนเล่นเครื่องเล่นยาหมอนอนบ่ได้ ข่อยนอนฮอดหนึ่งโมงสองโมงนี่หูเมื่อมาก็เห็นหมอนั่งคึกมึกอยู่หมอเล่นเกมฟรีไฟหมอลางเทื่อหมอก็ยืนคึกมึกอยู่ในห้องพวกอยู่ในห้องสองคนไดก็หมออ้านอนนอกข่อยก็หมอนอนเผา เผาเครื่องเผาของว่าง่ายว่าในห้องกันมันมีตู้เซฟตู้ยังเงินแล้วหั่นแหละเออข่อยก็หมอเป็นคนนอนเผา มามันนี่หลังจากแล้วหมอก็สับสนเล่นยาอะไรก็สับสน มาวันนี้มาเข้าเรื่องพี่น้อง ถือว่าเข้าเรื่องถือว่าหมอเล่นยาหลายแหละจนสับสน แล้วมาเข้าเรื่อง โต้ข่อยกินแหนงบัดนี้เนาะโต้ข่อยกินแหนงมันเป็นแนวนี้พี่น้อง โต้ข่อยกินแหนงนี่ถือว่า ถือว่า หมอนี่สับสนแห้งเลยเป็นบ้าแห้งเลยสิทนสิตวดบ่เป็นผู้เป็นคนไปเฮ็ดหยังก็บ่มีความสุขเลยนะเออแบบว่าหมอ ร้อนยาแห้งบ้ายาแห้ง บาดนี้มีมือหนึ่งข่อยนั่งอยู่ในป้อมข่อยเก็บปีรถ หมอย่างลงมาหาข่อยโลดได้หน้าแหลกากำโลดได้แบบว่าสับสนแบบว่าเป็นตาอีต้นแห้งเลยนะอืม อยากเลิกยาเลิกบ่ได้ความหมายหมอลงมาหาข่อยเองโลด หมอมาหาข่อยมาว่าว่าไอ้พรซอยข่อยในน้ำบ่ว่า เออข่อยนั่งในป้อมเก็บปีรถ เขาว่าซอยในใดน้องเขาว่า เดี๋ยวนี้ข่อยบ่ไหวแฮงบ่ข่อยสับสนแฮงอีหลีสิต้นสิถวดจักมันเป็นจังได๋บ่ว่าคือสิ คือสิตายคือสิบ้านี่บ่ว่าเออบาดนี้เขาว่าจะใช้อ้ายซอยในไหนอ้ายบอกให้เจ้าเลิกเจ้าก็บ่เลิกข่อยบอกอืม เอาข่อยไปผากให้นะหมอว่าเออหมอเว้าแนวนั้นได้เนี่ยตัวข่อยกินแหนงเออหมอเอาข่อยไปผากให้นะหมอเอาไปไว้หม้องเก่าหมอว่า ปกติหันผ่านมาเห็นหมอเป็นแนวนั้นแหละอ้าวก็บ้าก็อย่าเอาไปผากข่อยก็ว่าอย่าอย่าเอาไปผากหากแต่ว่า ยังบ่ยังเบิ่งหมอไปก่อนนะแบบว่าญาติหมอเครียดความหมายบ่อยากเอาไปสุดท้ายแล้วหมอมาคอมข่อยเองกับพ่อกับแม่กับอ้ายน้องอ้ายน้องยี่คิงนี่คือหมอเศษหมอโบดนี่หมอยังบ่ไปถามไดพ่อแม่ยังบ่มามาหาข่อยในความหมายมันคุกคีกับข่อยเนาะ หมอก็มาหาข่อยว่าไอ้พ่อเอาข่อยไปผากนะข่อยบ่ไหวแห้งอีหลี พอข่อยได้ยินนั่นนั่นแหละเออข่อยก็มีความดีใจว่าเอ้ย โอเคแหละถือว่าเป็นไปตามแผนความหมายอย่าเอาหนองไปผากให้มันเศร้า ข่อยก็บอกคนมาเก็บปีรถแทนข่อย ให้หมอนั่งถ่าอยู่หั่นเออหมอผู้เสียข่อยขึ้นไปหาอ้าวข่อยว่าอ้าวเดี๋ยวนี้หมอนั่นมาเว้ากับข่อยว่าอย่าเอาไปผากมันบ่ไหวแห้งแล้ว ห่วยอ้าวข่อยก็ว่าดีแล้วซั่นไปไปซั่นข่อยก็บ้าวข่อยก็เอารถขี่รถ ไปขายคุ้มคลังอืม ขายคุ้มคลังข่อยก็กล้าออกชื่อเลยว่าสิไปขายคุ้มคลังนาไสเนาะข่อยก็เข้าไปในนามข่อยนักโทษเก่าก็ถือว่าฮู้กับเจ้าหน้าที่ในหั้นก็หลายเนาะ พอไปเจ้าหน้าที่ข่อยก็ไปหาน้าบ่าวข่อยก่อนทีแรกน้าบ่าวมีไปก็พอดี เราถามว่ามาจากใดข่อยก็เลยว่าโอ้อยากมาขอหนังสืออยากผากน้องหั้นนะพอดีก็ถามหัวหน้าว่าซั่นแต่หัวหน้าผู้นั้นข่อยสิบอกชื่อเนาะนี่แหละสาเหตุที่ข่อยกินแหนง มาวันนี้ข่อยก็เข้าไป เข้าไปเพิ่นเอิ้นเข้าไปในห้องเนาะเข้าไปในห้องเพิ่นถามว่าไปจะได้มาจากไหนบัดนี้ก็เลยว่าอยากมาขอหนังสืออยากมาแล่นผาก น้องหรือว่าผากลูกเรานี่แหละความหมายข่อยไปกับอ้าวเด้ว่าตอนนี้ได้เสพยาแล้วก็ บ่ปกติแหละคือสิเป็นบ้าเป็นหยังนี่นะข่อยว่าอยากเอามาผากเนาะ พออยากเอามาผากขึ้นในนั้นตำรวจเพิ่นก็ถามคืนความหมายความหมายข่อยเว้าข่อยกินแหนงแต่ข่อยก็บ่ได้โทษเจ้าหน้าที่เนาะแต่ว่าเพิ่นก็เว้ามีเหตุผลของเพิ่นบัดนี้ ผู้ที่เพิ่นเว้าว่ามาผากเอ่อแล้วเพิ่นก็ถามข่อยว่าอาการหมอน่ะเป็นแนวใดมันหายบ่มันอาละวาดบ่มันตีพ่อตีแม่บ่มันทุบของเงินซ่านอิหยังต่างๆบ่ บาดนี้ความหมายว่าเฮาผัดเว้าความเป็นจริง ในเมื่อมันบ่ได้เป็นเฮาก็บ่อยากใส่ร้ายแม่นบ่ข่อยก็เลยเว้าไว้ว่า น้องนี่มันเสพยาหลายแล้วก็เป็นสลึมสลือเป็นโรคซึมเศร้าเป็นคือสิเป็นบ้าข่อยเลยว่าแต่ว่าบ่ได้หายพ่อบ่ได้หายแม่บ่ได้อาละวาดโวยวายอิหยังต่างๆเนาะ เพราะฉะนั้นแหละเจ้าหน้าที่เพิ่นเลย แนวนี้แหละสาเหตุที่เพิ่นบ่รับเอาเลยบ่รับเอาอืม บาดนี้ความหมายข่อยก็ข่อยสิบ่อยากเว้าว่า ถ้าเกิดว่าเฮาไปว่าว่าโอ้อาละวาดตีพ่อตีแม่แล้วโวยวายแล้วยานมันเข้าไปในยานถึกระเบียบยานเขาใส่กับมันสองขาหรือว่ายานเขาเอามันไปขังห้องมืดนะความหมายว่ามันบ่ได้เป็นอีหลีเฮาก็บ่จักสิบ่อยากใส่ร้ายแล้วความหมายเนาะของข่อยก็เคยถือคือกันเออบ่คิดว่าเฮาเว้าแบบนี้แหละเพิ่นสิบ่เอานะที่จริงแล้วถ้าเกิดว่าเฮาไปเว้าว่าโอ้เดี๋ยวนี้มันอาละวาดตีพ่อตีแม่แล้วสิฆ่าพ่อฆ่าแม่หรือว่ามัน ทุบของเฮือนซ่านหยังหั่น แม่นเขารับเอาความหมายเจ้าหน้าที่นะแต่ข้อยก็เว้าความจริงของมันก็บ่ได้หายนี่สุดท้ายแล้วเพิ่นว่า บ่ได้รับนักโทษมันหลายเนาะมีแต่ว่าเบิ่งไปก่อนเด้อว่าซั่นเออ สาเหตุที่ว่าแนวนั้นก็ญ้อนว่า มันบ่ได้ใช้ความรุนแรงนะเพิ่นเลยอยากให้เบิ่งไปก่อนหลังจากนั้นแล้วก็เบิ่งไปก่อน นี่แหละต้องข่อยกินแหนง เนาะสาเหตุที่ว่ากินแหนงถ้าเกิดเพิ่นรับมื้อนั้นหั่นข้อยอ่านว่า น้องข้อยคือสิบ่ได้ผูกคอตายคือสิบ่เสียชีวิตตับก็คือ แต่ว่าบุญมันทำมาสำนั้นเฮาก็บ่ฮู้แต่ว่ามันกินแหนงแต่ว่า ผูกก็ผูกนะถ้าเกิดว่าเฮาได้เอาไปผากแล้วผูกอยู่ในก็ผูกนะก็ยังว่าไข้คันอยู่ในมันบ่ได้ผูกดอกความหมายมันอาจจะบ่มีโอกาสดอกคนมัน เขาเบิ่งเลยเด้ นี่แหละ ตรงที่ว่าข่อยกินแหนงเนาะถือว่าข่อยบ่ได้ผากน้องพอบ่ได้ผากน้องกลับมาคือนั้นหมอก็มาหาข่อยว่าจะได้อ้ายหมอว่า ข่อยก็เลยบอกว่า อ้ายบ่ทันอยากเอาตัวไปนะมีหยังก็อย่าให้ตัวเลิกข่อยเลยแกะไปแนวนี้ แกะบ่ได้เว้าว่าเขาบ่รับข่อยเลยแกะว่า อ้ายปรึกษากับครอบครัวแล้วบ่อยากเอาตัวไปฝากอีต้นโตมันทุกข์ทรมานเฮาเคยอยู่นำกันแล้วข่อยเลยว่ามีแต่ว่าอยากให้โตหันเลิกเด้อ และบ่ให้โตออกไปใช้อยู่แต่เฮือนข่อยบอกเออหลังจากนั้นแล้วหมอก็ บ่ได้ว่าไหนหมอก็อยู่แต่เฮือนพออยู่แต่เฮือนจากมื้อนั้นมาก็บ่ถึงอาทิตย์ บ่ถึงอาทิตย์ บาดนี้ข่อยสิมาเข้าเรื่องมื้อหมอเสียชีวิตเนาะ หมออยู่ในห้องก็ถือว่าหมู่คู่ก็บ่มาหาแล้วของมันเป็นอะเด้ มื้อหมอเสียชีวิตข่อยนั่งอยู่ในป้อมอีกคือเก่า หมอขี่รถจักรลงมาหาข่อยทั้งๆที่อ้าวกับบ้าก็อยู่เทิงหานแต่หมอบ่ขอได้เงินหมอมาขอนำข่อยหมอขี่ลงหมอขี่รถจักรลงมาหาข่อยคงแบบว่าบ่ให้หมอออกแต่เฮือนนะความหมายหมอขี่รถจักรมาหาข่อยปึ๊บ หมอมาจอดอยู่หน้าป้อมแล้วหมอไอ้พรข่อยขอเงินในนะสิบพันหมอว่า บาดนี้ ข่อยเลยว่าเอาให้หมอข่อยเลยว่า สิเอาไปหยังสิบพันจะไปหาหมู่ได้ข่อยบอกข่อยเอาหมอในนี่เออ อ้ายสิให้เจ้าสิบพันแต่ว่าเจ้าหามไปหาหมู่เจ้าเด็ดขาดความหมายอย่ามันเอาเงินสิบพันไปอย่าไปซื้อเครื่องเลยนี่คั่นนะ บาดนี้ผู้ดีหมอหมอเลยว่าตัดความเขาเลยว่า บ่บ่เอาสิบพันก็ได้เอาห้าพันมาว่าเออหมอขอเงินข่อย ข่อยคิดในใจข่อยก็ให้และห้าพันความหมายข่อยให้ห้าพันข่อยเอาให้ห้าพันเหมือนว่าข่อยสิได้เงินได้ความหมายว่าข่อยบ่อยากให้มันถึงราคา เครื่องหั่นเออ ข่อยก็เลยเอาให้หมอห้าพันพอข่อยเอาให้หมอห้าพันขึ้นในนั้นปึ๊บหมอก็ขี่รถออกไปบัดนี้ หมอขี่รถออกไปนี่ ปะประมาณนาทีหนึ่งนี่แหละสองนาทีนี่แหละ ประมาณนาทีหนึ่งสองนาทีหมอขี่รถออกไป พอหมอขี่รถออกไปปุ๊บอ้าวเอออ้าอ้าก็แต่งลาน ลูกมาบูดสองคนนะอีหยากับหมอกิวอีหลากับหมอกิวมาหาข่อยว่า ลุงพ่อลุงพ่อยายจะไปนำเอาเปรมเออบอกออกสื่อหมอ เออหมอเปรมมันแหละหมอผู้เสียเนาะถือว่าหมอมาบอกเขาว่าลุงพ่อลุงพ่อยายไปนำอ้าวเอาเปรมมาสั่น เขาว่าไปนำยังมันออกไปของยานี่พวกเด็กน้อยจุนขึ้นไปพอขึ้นไปลงมาอีกหน่อยจุนไปได้อ้า ย่าบอกให้ไปให้เจ้าไปนำเอาเปรมให้ไปนำเอาเปรม กับประมาณหานาทีเนี่ยข้อยก็เอิ้นคนมายามปลอมแทนข้อยก็ไปขี่รถจักรข้อยก็เอารถจักรมาดิเอารถจักรแล้วข้อยก็ไปกับลูกบักบูดหันบักกิ้วเออข้อยก็เอามอนั่นนั่งหนาข้อยขับออกไปไปข้อยก็นำออกไปข้อยขี่ออกจากห้องหมอแล้วข้อยก็ไปทาง บ้านนาเล็กข้อยก็อ้อมไปใส่นากกโพ แล้วก็มาใส่วัดกลางข้อยเนาะหาหมอในเฮือนหมู่หมอนะบ่เห็น พอบ่เห็นขึ้นนั่นข้อยก็เลาะมาเฮือนเนาะเฮือนอยู่โพนแก้วเด้อยู่เข้มเสข้อยก็เลาะมาเฮือน พอข้อยเลาะมาเฮือนบาดนี้ ข่อยไปหอเทือนมันมีประตูเหล็กเด้ข่อยเห็นแล้วรถจักรตัวมอขี่จอดอยู่ในเนาะ จอดอยู่ในแล้วบัดนี้ ข่อยเห็นรถข่อยเห็นรถแล้วข่อยบ่เข้าไปความหมายเออข่อยบ่เข้าไปข่อยมีแต่ว่าโอ้ยมันอยู่เฮือนมันบ่ได้ไปไสดอกความบาดนี้ รอบสองเรามาให้ข่อยไปเบิ่งน้องอีกแล้วว่ะ รอบสองนี่ประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะ ข่อยก็ลงไปอีก ลงไป เราหาว่าไปเบิ่งน้องไปเบิ่งน้องมันอยู่หยังมันเฮ็ดหยังอยู่แล้วว่ะมันอยากนอนก็ให้มันขึ้นนอนมันนอนอยู่เทิงแล้วว่ะประมาณสิบเอ็ดโมงข่อยลงไป ลงไปข่อยก็ไปหอดหัวอันอีกคือเก่าหัวหัวข่อยเห็นรถ มองเก่าจอดยังมองเก่าหากรอบนี้พี่สังเกตแล้วรอบนี้ ถือว่าในเฮือนหั่นเงียบกิ๊บเลยใบใหม่ใบหนึ่งกับบ่ติงบักบูดเลี้ยงไก่บักหลายๆนี่ไก่มุยโพโต ความหมาย รอบนี้ถือว่าพี่สังเกตแล้ว บานนี้หลังจากแล้วข่อยก็ขึ้นเมื่ออีก ขึ้นเมื่อข่อยก็ไปบอกอ่ามันบ่ได้ไปแซ่มันนอนอยู่เฮือนคือเก่านั่นแหละว่าที่จริงแล้วข่อยบ่ได้เขา ข่อยก็เว้าจากใจโลดว่าข่อยก็จักเป็นหยังกับเพื่อนแล้วนะข่อยมีความย้านเออมันจักว่าข่อยบ่กล้าเข้ากับปานนั้นเออ หลังจากนั้นแล้วข่อยขึ้นไปบัดนี้ พอขึ้นไปบัดนี้ตกประมาณสิบเอ็ดโมงปลายเกือบสิบสองโมง หมอบูดมาตรการบัดนี้เออหมอบูดมาตรการหมอบูดลงมาเฮือนบัด หมอบูดลงมาเฮือน พอลงมาเฮือนแล้วหมอก็เกลือไก่หมอเออหมอก็กินเขา พอกินเขาแล้วขึ้นนั่นพวกข่อยก็โทรใส่หมอบูดมาอยู่นะหมอบูดว่าบัดนี้โทรใส่หมอบูดว่าเห็นหมอเปรมอยู่เฮือนว่าซั่น หมอบูดเลยว่าบ่เห็นมันว่าซั่น มันไปกับหมู่มันแล้ว โย่บาดเป็นเรื่องไงว่าไปกับหมู่มันแล้วอ้าก็คุ้มโคโลดไปนำนองไปนำนองแล้วนี่ไปหารอเฮือนหมู่เฮือนครูมันไปใช้ก็ไปโลดว่าซั่นอ่า เห็นแต่รถมันว่าซั่นหมอบูดเว้าได้ว่ามันไปกับหมู่มันแล้วอ่า ที่จริงแล้วหั่นมันผูกแล้วผูกอยู่ในห้องน้ำมุ้ยไผเข้าห้องน้ำหลังจากหันแล้วลูกหมอบูดเด็กหน่อยอยู่ในก็เล่นอยู่ในเฮือนแต่มุ้ยไผเข้าไปเนาะหลังจากหันแล้วปุ๊บข่อยก็นำแล้วบาดนี่ นำคูบานคูบานคูบานบ่เห็น ข่อยก็มาคิดขึ้นนี่ว่าบ้ามันเป็นแนวนี้หมู่มันก็ยังเอาไปนำเขามาคิดในใจมามันนี่หลังจากหันแล้ว ตกตอนแรก ประมาณสี่โมง สี่โมงบาดนี้ อ้าวว่าไปน้าพรไปนำเบิ่งหนองดีๆนะนำเบิ่งหนองดีๆนะ หมอบูดมาแล้วหมอบูดอยู่เฮือนแล้วพออยู่เฮือนบาดนี้ ข่อย ตัดสินใจ รอบนี้มึงเป็นอะไรก็เป็น สิลงไป แล้วสิเข้าไปในเฮือนสิไปสอกเบิดก็กินในใจย่านว่ามันไปนั่งแถวทั้งหลอกข้างหลังอิหยังนะทั้งหลังทั้งป่าทั้งหยังย่านมันไปหลีนอนอิหยังนะบ่ได้มีความคิดจะดีว่ามันเสร็จแบบนั้นเนาะ มามันตัดสินใจรอบนี้เป็นได้เป็นกันสิเข้าไปสาบานเป็นเรื่องจริงเนาะมามันเขาไปติดรถมานี่รถคันเก่าติดบ่ได้ติดจะได้ก็บ่ได้บาทนี่เออรถคันเก่า พอติดบ่ได้ขึ้นนานๆปึ๊บบาทนี่พอติดบ่ได้ขึ้นนานๆปึ๊บครับ ขอยก็เลยปะขอว่าอ้ารถติดบ่ได้อ้าเขาเลยว่าหากน้ำมันก็บ่ได้เบิดความหมายเอออีหยังก็บ่ได้เป็นขอยก็เลยมาดังไผขอยสิปิ้งไก่ ขอยสิปิ้งไก่ พอขอยสิปิ้งไก่ขึ้นนานๆบาดนี้มีโทรศัพท์เขาหมอบูโทรมา หมอบูโทรมาเขารับโทรศัพท์ ฮัลโหลเขาว่า หมอบูนี่ห้องเขาบ่แห้งโลด เปรมตายแล้วเปรมตายแล้วเลยหมอห้อง ห้วยเขาก็ตกใจในวินาทีน่ะก็คือตอนหมอบูดห้องว่าเปรมตายแล้วเปรมตายแล้วขอยคิดว่าบักเปรมอาละวาดขอยคิดว่ามันจูดเฮือนบ่รัวมันเฮ็ดหยังจางๆเนี่ยในความคิดของข่อยฮะเออแบบความคิดโซมาบักเปรมตายแล้วบักเปรมตายแล้วนี่นี่ขอยว่ามึงเว้าดีๆมึงเว้าดีๆขอยว่าสมมุติมึงตั้งใจก่อนมึงเว้าดีๆมันเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นอะไรมันตีมึงบ่อะไรมันตายแล้วดินี่มันตายแบบไรขอยมันผูกคอตายมาว่าเป้า ขอยบอกว่ามันผูกคอตายสำนักหมอเว้าสำนักแล้วขอยเลยบอกว่า มึงคือบ่ตัดเสือกลงมึงคือบ่ตัดเสือกตัดหยังมันแข็งพอแห้งแล้วบ่มันดำหมดแล้วมาว่าโอ้ยพอเขาได้ยินคือนั่นแหละ อ้าวเขายืนมึงตกสะเพอขึ้นนี่แต่อ้ายังบ่ทันฮู้ว่าเป็นเรื่องหยัง มาบัดนี้ข่อยก็ยังสิดังไผเขาเลยถามเขาก็เลยอย่าแม่นหยังพรแม่นหยังพรแล้วว่ะเราเหาะทุกคนเนาะเขาเลยว่าอ้าตั้งใจไหนเขาเลยว่าตั้งใจเด้อแม่นหยังแล้วว่ะพอบอกเปมันเสียแล้วเดี๋ยวนี้เป็นไงจะได้แล้วว่ะ มันผูกคอตายไปโอ้ยอ้าไหกากโหลดกากขับบนห้องหมอโหลดเออเขาถามว่าอ้าวไปใส่อ้าวไปใส่เอาอ้าวกำลังไปตลาดเอาก่อนกำลังไปตลาดไปตลาดพอไปตลาดขอโทษใส่เอาก่อนเอาก่อนมีเจ้าเห็นยังซื้อเครื่องแล้วขอว่าบุพาซื้อมาเครื่องก่อนมีเวียกสำคัญมีเวียกสำคัญเวียกยังเราว่าเออมาโหลดให้มาเดี๋ยวนี้เขาบอกเออหลังจากเอาก่อนก็มาพอมาแล้วก็ลงไปเบิ่ง ผูกในห้องน้ำ ใส่ทรงแดงเสื้อแดงแดงหมดสุดเลยทรงขายาวเสื้อแขนยาว แดง เต็มสุด ขานี่ก็ยังแตะอยู่ในกระสามอยู่นี่ยังแตะอยู่ยืนในกระเมืองอยู่ บอกว่าเลยบักนาวลูกพี่น้องอยู่ผู้เดียวสำกลางป่า แต่เขาก็ หลังจากหันแล้ว หลังจากหันแล้วเนาะก็โทรเอาเจ้าหน้าที่ยังมาเจ้าหน้าที่ก็มาชันสูตรพิสูจน์ยังกะกะแก่ส่งออกเลือดมันตกคาเบิดอีหยังมันลงคาเบิดนะ หลังจากหันแล้ว ข่อยก็เลยว่ามื้อเช้านี่หมอขอเงินนำข่อย ห้าพัน ข่อยเลยว่าข่อยเลยไปจกเบิ่งในถุงเงินได้เงิน ห้าพัน ในถุงก็ยังบ่ทันได้ใส่ซ้ำเนาะ หลังจากหันแล้วคือก็ขึ้นไปเบิ่งว่าเฮือนในเฮือนหมอเฮ็ดหยังแหน่หมอขึ้นไปเอาคอมอยู่เฮือนลงมาเปิดเปิดแล้วมันเปิดบ่ได้ อืม ข่อยไปรอบแรกเขาอ่านว่ายังล้านเปอร์เซ็นต์หมายถึงบ่ทันผูกเนาะ แต่ว่าข้อยก็ ข้อยก็กินแหนงหลายอย่างกินแหนงตัวที่ว่าข้อยบ่เข้าไปหั้นก็โพดหากไปคิดจั่งใดมันก็ จักแนวใดข้อยก็บ่จักสิเว้ากันแต่ก็เสียใจหั้นแหละความหมายเนาะแต่ว่า เงิน ห้าพัน ก็ยังบ่ทันได้ใช้ จะว่า มาเล่าสู่ฟังเนาะบางคนก็หมู่เพิ่นก็อยากฟังว่าสาเหตุเป็นจั่งใดข้อยนี่ก็ถือว่าคลุกคลีกับเพิ่นจนฮอดนาทีสุดท้าย หลังจากหั้นแล้ว นั่นแหละเนาะก็ถือว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าข้อยมาเล่าสู่ฟังนี่ก็ถือว่า ให้ฟังเอาเด้อพวกที่ว่ายังเสพยาหรือว่ายังเล่นยาพวกที่บ่ทันเลิกเนาะ เล่นเข้าไปแล้ว สับสน สีทนสีทวดคิดบ่ออกบ่เข้า ความคิดบ่มีอนาคตความคิดบ่มีความสุข แบบว่าเป็นสีทนสีทวดเป็นทุกข์เป็นหยังบ่ถือกับพ่อกับแม่บ่ถือกับพ่อว่าสุดท้ายแล้วหาทางออกบ่ได้ก็ จบชีวิตก็ข้อยก็ กล้าเว้าอีกว่าบ่แม่นสิมีแต่น้องข้อยมีหลายคน ที่เฮ็ดแบบนี้เนาะบ้านในบ้านข้อยเองบ้านหนองแตงนี่ก็มีหว่าง สองสาม เดือนหลังเนาะแล้วก็มีอีกหมู่ข้อยหมอหนึ่ง ก็เสพด้วยนี่แหละแล้วก็ผูกหางหมอนั้นบ่ตายเสือกขาดก่อนเนาะ จะว่ามาเล่าสู่ฟังเนาะมันก็คำเตือนก็คือข้อยเว้าหั้นแหละผู้ใดที่ยังเสพยังหลงผิดอยู่ในสิ่งเสพติดเลิกได้เลิกซะเนาะจักหน่อยเจ้าก็สิพ้อจุดจบแบบนี้ เกิดมาเป็นคนทั้งที่ยากได้จังสิได้เกิดเป็นมนุษย์ใช้ชีวิตให้มีความสุขใช้ชีวิตให้มีค่าซะแต่เกิดผู้ใดยังมีโอกาสที่สิกลับตัวได้เนาะเข้าใจว่าไผเกิดมาก็ตายเนาะแต่ว่ามันบ่ทันฮอดเวลาอันสมควรก็เทินได้เกิดมาแล้วก็ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขก่อนซะเนาะถึงว่าเฮาสิบ่รวยแต่ก็มีความสุขได้คือกันนะความหมายถ้าเกิดเฮาบ่มั่วสุมในสิ่งเสพติดเนาะ ถือว่าคนที่สร้างกฎหมายมาต่อบ้านเมืองถ้าเกิดปฏิบัติได้แท้ก็บ่แตกต่างหยังคนสร้างศาสนาในความคิดของข้อยกฎหมายบ้านเมืองก็ถือว่าดีเด้ก็สิบ่ดีสิไปไสก็ฮู้อยู่แล้วว่าสิ่งเสพติดมันเป็นสิ่งบ่ดีเพราะฉะนั้นแหละกฎหมายเพิ่นก็ออกมาบ่ให้เฮ็ดก็ถือว่ากฎหมายก็ส่ำศาสนาแหละก็ถือว่ามันดีคู่กันไปในความคิดของข้อยเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะถือว่าผู้ใดที่ยังเสพยังหลงผิดอยู่ก็เลิกได้เลยเลิกซะก่อนมันสิสายเกินไปเนาะ ก็ เป็นห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงอ้ายห่วงน้องเนาะก็ถือว่าก็สิประมาณนี้พี่น้องข้อยก็บ่จักสิเว้าหลายเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะก็มีหยังก็คอมเมนต์มาตำหนิติชมได้เด้อ หรือว่าคอมเมนต์มาข้อยม่วนได้อ่านคอมเมนต์พี่น้องเนาะถือว่าเรื่องนี้ก็เกิดจากชีวิตจริง ของข่อยอีกเรื่องหนึ่ง ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะขอขอบใจสบายดี พี่น้องได้สิทายเบิ่งบรรยากาศหมองข่อยมานั่งเรา เป็นป่าพี่น้อง ป่าก็ถือว่าหกตัวอยู่แคมป์เซนี่ฟังนี่น้ำเซเด้อสิทายเบิ่ง นี่คือใบตองกล้วย อันนี้คือต่อข่อยนั่งเรา <laughs> เอาตองกล้วยปกเลยก็ดังเรา นี่เนาะถือว่าเป็นป่าเบิดพี่น้อง ป่ามะกล้วยป่ามะฮุง นี่ก็คือลำน้ำเซเซโดน เนาะ ลำน้ำเซ บรรยากาศมองเราพี่น้องเอ้ย น้องข่อยมานั่งพังน้ำบ่จังบ่น่ะ พังน้ำก็คือว่าเอาแหละ คิดฮอดมึงเว้ย บ่จักสิว่ากัน เงินคอทับข่อยหาพัดหั่นนะข่อยยังจื้อได้เท่าคู่มือในเลขเงินนะ ซื้อบ่เคยถือจักเทื่อ เลขเงินน่ะมึงเด้อ สี่สองเก้า แปดสี่สองเก้าเลขเงินเจ็ดโตข่อยยังจื้อเท่าคู่มือนี่เออ <laughs> เนาะ เดี๋ยววันหน้าเด้ออ้ายสิจัดหกโต <laughs> ออกกันได้เด้อ บุโรยข่อยเอิ้นบ่บ่บุโรยบ่ผู้เสีย คิดฮอดมันเนาะ แต่ผู้ที่น่าสงสารที่สุดก็คือแม่ แม่ถือว่าหักแห้งคิดฮอดแห้งเนาะ บ๊ายบายพี่น้อง โอ้เบิ่งพี่น้องตอนย่างเมื่อเบิ่งมาคุงหุ่นดกกระแทะ นี่ก็มาแขะ โอ้มาคุงสุกพี่น้อง โอ้ มาคุงสุก ยังได้กิน โอ้หน่อยมึงนะมาคุงบ่เอ็ม เอ็มเอ้ยอายคอเลยเด้อ <laughs> หมอก็เบิ่งคลิปข่อยประจำอยู่สวนหมอนี่หมอเห็นอยู่ดอกคอเนี่ยบ่ฮุงนี่ มันบางกินเลยนี่เฮาสิต่อยไปกินเด้อเว้ยเด้อ <laughs> คอยเด้อเองหน่อยเด้อ <laughs> มัน มันจ้องเฉย
กูเอาใส่อันนี้ได้กูเย็ดกูแซ่เขาเนี่ย
สวนเซ่พี่น้อง <laughs> อีแม่นั่งคือต่อนี่แม่ จะปลูกยัง
เทียม
มีแต่ข้าวโพดพี่น้องเอ้ย มีสวนข่อยสวนเซ่